คือการแก้ปัญหาแต่ละครอบครัวนั้นแก้ปัญหาไม่เหมือนกัน
อืม
คนที่มีสตังค์ก็มีปัญหาแบบหนึ่ง
ครับ
คนที่ขาดสตังค์ก็จะมีปัญหาแบบหนึ่งก็หาทางแก้ของตนของตนแล้วหาวิธีแก้หาผู้ช่วยแก้
ครับ
เทพแชกง จากวัดกังหันประเทศฮ่องกง ปัดเป่าเคราะห์ ปลอดภัย ปลดหนี้ มีโชค สนใจเช่าบูชาได้ที่ ศูนย์หกสาม แปดเก้าสี่ ห้าหกหกหก
หลวงพ่อครับ มีคุณผู้ชมถามว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างไรบ้างเกี่ยวกับเหตุที่ทำให้มีลูกและลูกเป็นคนไม่ดี แล้วลูกเป็นคนไม่ดีไม่ว่า ยังไปคบคนไม่ดีเป็นเพื่อนอีกครับ กลุ้มใจมากเลย
ต้องมากล่าวถึงเรื่องอานิสงส์อานิสงส์ของศีลห้าที่ตรัสไว้อันนี้มีในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา กล่าวถึงว่าองคุณแห่งศีลข้อที่หนึ่งคือการฆ่าสัตว์ทรมานสัตว์เบียดเบียนสัตว์เนี่ย ก็จะเป็นเหตุให้บุคคลที่เกิดมาในโลกมีอายุน้อยมีโรคมากอันนี้ฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ส่วนตรงกันข้ามกับคนที่ไม่ฆ่าหรือฆ่าน้อยไม่เบียดเบียนก็จะมีอายุยืน
ครับ อืม
และมีโรคน้อยอันนี้ตรัสเรื่องสุขภาพที่ตรัสเรื่องทรัพย์สินก็คือศีลข้อที่สอง
อืม
เมื่อเราบุคคลไม่เบียดเบียนใคร ไม่ลักไม่ขโมยไม่ฉ้อโกงเกิดมาในภพชาติก็มีสมบัติมากมีแล้วสมบัติก็ไม่เสียหายไฟไม่ไหม้น้ำไม่ท่วม
ครับ อ๋อ
คนยืมไปก็ไม่โกง
อ๋อ
คือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเรื่องสมบัติแต่ตรงกันข้ามคนที่ลักขโมย
อืม
จี้ปล้น
อืม
แย่งชิงวิ่งราวแม้มาเกิดในภพชาติก็จะมีปัญหาเรื่องสมบัติมีแล้วอาจจะไม่ได้ใช้
อ๋อ
อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของสมบัติ
หรือว่ามีแล้วก็ต้องเสียไปเร็ว
เสียไปเร็วมีภัยอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ทำให้ทรัพย์เสียหายนี่ในเรื่องของคู่สมรส
อืม
ตรัสไว้ในเรื่องศีลข้อที่สามถ้าหากว่าศีลข้อที่สามเสียหาย
อืม
ซึ่งท่านทุกที่เป็นชาวพุทธเนี่ยรู้แล้วนะว่าศีลข้อที่สามคืออะไร
ครับ
รู้แล้ว
อืม
อันถ้าเสียหายศีลข้อนี้ จะมีปัญหาเรื่องคู่สมรสมีปัญหาเรื่องลูกลูกก็จะทำความช้ำใจมาให้พ่อให้แม่ไม่สิ้นไม่สุดสร้างปัญหานี้ไปจากเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าผิดศีลในชาตินี้นะในภพในชาติที่ผ่านๆมา
อืม อืม
จะกี่ภพกี่ชาติไม่ทราบบางชาติเราจะเกิดประเทศนั้นประเทศนี้แต่เมื่อทำผิดแล้วเนี่ย
อืม
เรื่องการทำผิดนี่มันไม่มีศาสนานะเรื่องบาปเรื่องบุญเนี่ยไม่มีศาสนา
อืม ครับ
ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกมันเป็นกฎแห่งกรรม
อืม
เมื่อเราอยากจะให้เกิดผลดีเราก็ต้องรักษาศีลข้อที่สามในให้ดีที่สุด
ครับ อืม
เมื่อรักษาดีแล้วผลมันก็จะส่งผลทางดีไอ้ศีลข้อที่สี่เรื่องคำพูดก็ส่งผลเรื่องเครดิตเรื่องชื่อเสียงเรื่องยศเรื่องตำแหน่งเรื่องมันก็เป็นธรรมชาติคนที่มีคำพูดที่เป็นสัตย์เป็นจริง
อืม
คนก็นับหน้าถือตาเชื่อคำพูดได้ส่วนเรื่องปัญญาและสุขภาพก็คือศีลข้อที่ห้า
ครับ
ถ้าไม่ดื่มเครื่องมึนเมา
อืม
ปัญญาก็ดีสุขภาพก็ดี แต่ถ้าหากว่าดื่มมากสุขภาพก็ไม่ดี แล้วจึงตรัสอีกว่าถ้าก็ดื่มมากประทุษร้ายสติปัญญามากแม้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกสติปัญญาก็ฟั่นเฟือนวิปลาส
อืม โอ
ปัญญาอ่อน้บ้างเป็นเออบ้างอะไรต่ออะไรบ้าง
เออ
อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ตอบตามหลักหลักที่พระองค์ตรัสเรื่องอานิสงส์ศีลห้าไว้เลย
อืม
มาขยายความเรื่องคำถามที่ท่านผู้ถามถามเรื่องลูกมาเนี่ย
ก็คือเรื่องลูกเขาที่บอกว่าแล้วก็ลูกเขาก็ไปดึงดูดไปเจอกับเพื่อนที่ไม่ดีด้วย
ก็นั่นแหละก็เพราะว่าหนึ่งพ่อแม่กับลูกก็อาจจะมีเวรมีกรรมต่อกัน
อืม
อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาเกิด
ครับ
ก็มาสร้างความ
อืม
ลำบากใจให้กับพ่อแม่
แล้วอย่างนี้คือท่านผู้ถามนี่แก้ยังไงหลวงพ่อ
แก้ปัจจุบันแก้ปัจจุบันก็คือ ให้รักษาศีล
อืม
ของตนให้ดี
ครับ อืม
ให้เบื้องต้นก่อนแก้เบื้องต้นก่อน
อืม
ประการต่อมาก็หาทางแก้เรื่องนิสัยลูกเท่าที่จะแก้ได้
ครับ
คือการแก้ปัญหาแต่ละครอบครัวนั้นแก้ปัญหาไม่เหมือนกัน
อืม
คนที่มีสตังค์ก็มีปัญหาแบบนึง
ครับ
คนที่ขาดสตังค์ก็จะมีปัญหาแบบนึงก็หาทางแก้ของตนของตนแล้วหาวิธีแก้หาผู้ช่วยแก้
อืม อืม ครับ อืม
ก็จะพอผ่อนหนักเป็นเบาได้
เข้าใจแล้วหลวงพ่อขอบคุณครับ
เจริญพร
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก